กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระจะไม่มีนะครับ อ่าวันนี้ผมไถเฟซไปเรื่อยๆนะครับ ไปเจอเพจเรื่องจริงผ่านวอนะครับ เขามีการตั้งคำถามว่านะครับ ถ้าหนังไทยมีซอมบี้ในกรุงเทพ มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลยแชร์ไปที่เฟซตัวเอง แล้วก็ พิมพ์บอกว่านะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าประเทศไทยมีซอมบี้นะครับ แล้วก็ให้น้องๆร่วมสนุกโดยการเม้นลงมาข้างล่าง แต่เดี๋ยวผมอ่านกอกจากของเพจเขาก่อนนะครับ มันจะเป็นยังไง อืม ในเพจเขาบอกหนังไทยมีซอมบี้เหรอ อ่าฮะ เท่าที่จำได้ก็มีอยู่หลายเรื่องอยู่นะครับ มีอ่าอะไรวะ ผีหาอโยธยา อืม อันที่สองนี่ ผีกัดคอเลยผมจำไม่ได้ ที่มันไปบนเกาะเกาะหนึ่งอ่ะ แล้วก็มีผีเหมือนซอมบี้นะครับ เรื่องที่สามเท่าที่จำได้นี่น่าจะห้าแพร่งนะ ห้าแพร่งหรือสี่แพร่ง ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ที่จะมีการลักลอบขนยานะครับ โดยให้กลืนยาลงไป แล้วทีนี้ถุงยามันแตกคนก็เลยกลายเป็นซอมบี้ อืม ท่านผู้ชมล่ะ คิดว่าถ้าประเทศไทยนี่ครับ มีซอมบี้ เอาประเทศก่อนนะ ไม่ไม่ไม่ใช่หนัง มันจะเป็นยังไง โอเค ไป อืม ถ้าหนังไทยมีซอมบี้ในกรุงเทพก็คงแบบ ข้อแรกนี่ครับ ไม่ซอมบี้ก็คนสะดุดทางเท้าตอนวิ่ง <laughs> ทำไมในกรุงเทพพื้นมันไม่เสมอเหรอ หรือยังไง คนที่รถติดจะตายเป็นกลุ่มแรกๆ ไม่นะ เออ ไม่แน่อาจจะตายนะครับ เพราะว่าเขาทุบ พวกซอมบี้มันรู้จักทุบกระจกหรือเปล่าเนี่ย ทหารพึ่งไม่ได้ เพราะโดนเกณฑ์ไปอารักขา สี่ชั่วโมงผ่านไปเพิ่งประกาศว่ามีซอมบี้ รัฐบอกให้ประชาชนพึ่งตัวเองอยู่บ้าน สื่อเชียร์รัฐบาลบอกว่าเป็นฝีมือทักษิณ อืม รัฐวอนอย่าเรียกซอมบี้ ให้เรียกผู้ป่วยโรคระบาดก้าวร้าวรอรักการ รอการรักษา เล่นคำเก่งไหม เฮ้ยอันนี้ชอบ อันนี้ชอบ ปัดโรคแค่ทำให้สับสน อย่าตื่นตระหนกเกินเหตุ อืม วงเล็บวันเดียวกัน ปล่อยโฮสลด หน่วยแพทย์เข้าพื้นที่ติดเชื้อแล้ว วอนอย่าโทษกัน เพราะทำดีที่สุดแล้ว โอ้ my god ซอมบี้ตกท่อน้ำ เพราะมัวแต่วิ่งไม่ดูทาง อ่า ว่ามีฝาท่อชำรุด อืม ในกรุงเทพมันเลวร้ายขนาดนั้นเลยหรือวะ ซอมบี้โดนป้ายรถเมล์ทับ เพราะหวังจะไปกัดคนที่ยืนรอรถ แต่เสือกไปตายหาเองอีกรอบ ทำไมอ่ะ กับดักซอมบี้อ่ะ ใครโดนซอมบี้กัดสามารถรักษาให้หายได้ด้วยการดื่มมะนาวโซดา <laughs> ยาสารพัดนึกนะมะนาวโซดาหรือปัสสาวะของตัวเองหรือไปตามแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วเมืองไทย ใครเห็นเมนนี้เนี่ย พิมพ์เก้าสิบเก้าแล้วก็สาธุ เมืองไทยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดซอมบี้ขาดตลาดจนต้อง จนไทยต้องนำเข้า นี่มึงจะแดกซอมบี้กันเลยเหรอ เออเอาเข้าไป อืม เรื่อง Kingdom หรือเปล่าผมจำไม่ได้วะ มันมีไอ้เวรเวรหนึ่งอ่ะอุตริเอาเนื้อคนตายมากิน <laughs> ยังเชื่อนะ เออแต่ก็ว่าไม่ได้นะเพราะตอนนั้นมันขาดขาดอาหารจริงโอ้ขออภัยด้วยนะครับสปอยนิดหน่อยไม่หน่อยละยังเยอะเลยแต่มันนานมาแล้วนะครับคงไม่เป็นไร ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ซอมบี้กัดชัดชาติซอมบี้จะหายจากการเป็นซอมบี้แล้วกลายมาเป็นคนแทน เหงื่อท่านชัดชาตินะครับ มีฤทธิ์เป็นยาต้านไวรัส ลุงกลายเป็นซอมบี้แล้วมีแฟนคลับให้กำลังใจ จะกลายเป็นใครวะ เออ จำชื่อนางเอกเรื่อง Resident Evil ไม่ได้นะ เออฟังคอมเมนต์ซอมบี้กลายเป็นแดนเซอร์ให้กับลุง เต้นเพลงเต่างอย มีคลิปลุงแดกหัวนักข่าว ถ่ายด้วย ถ่ายด้วย เออเออเออพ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 อโอ้โอ้ my god นี่มันอะไรกันนี่ เอ่อ เอ่อ no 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 โอเคมาดูคอมเมนต์ฝั่งทางแฟนคลับผมเนี่ย อืมถ้าคนกัดซอมบี้ซอมบี้จะกลายเป็นคนไหมครับ อืม ผมว่าคนนี่แหละจะกลายเป็นซอมบี้นะ <laughs> น้องคนนี้บอกว่าซอมบี้ประเทศไทยไม่น่าจะรอดนะเพราะว่าซอมบี้ร่างมันเน่าเละส่วนประเทศไทยที่แดดจะฉายรังสี ยู วี แผดเผาร่างซอมบี้จนไหม้เกรียมโดยไม่ต้องพึ่งวัคซีนใดๆทั้งนั้น อืม แล้วถ้ามันมาหน้าหนาวอ่ะไม่ก็หน้าฝน <laughs> แต่ก็หน้าไหนก็ช่างนะครับแม่งร้อนอยู่ดีนั่นแหละ อือฮึ แต่ไวรัสอาจจะมีการพัฒนาและจะต่อต้านรังสี ยู วี ก็ได้อืม ก็ไม่แน่นะ ถ้ามันเขาเรียกว่า mutation นะครับมันกลายพันธุ์แล้วไอ้ไวรัสนี่มันกลายพันธุ์อย่างบ่อย ใครเล่นเกมไวรัส ระบาดโรคเนี่ยจะรู้นะครับว่าไวรัสแม่งมันกลายพันธุ์โคตรบ่อย แล้วมันกลายพันธุ์ชนิดแบบเราควบคุมไม่ได้อะ ก็ไม่แน่นะ <laughs> น่าจะรวมตัวแห่สวดมนต์ไล่ซอมบี้ <laughs> เฮ้ยซอมบี้มัน มันไม่ใช่ศาสนาพุทธนะสวดมนต์จะไล่มันได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เนี่ยครับ ตอนนี้ผมติดตาม อาจารย์ท่านหนึ่งอยู่นะครับเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับการ หมอหมอพงหมอผีแต่ก็ยังไม่เคยเห็น ว่ามีเรื่องซอมบี้เลยนะครับ เออมีอยู่นี่เคสหนึ่งที่ญี่ปุ่น ผีเข้าแล้วกินเนื้อมนุษย์นะครับ สรุปไม่ใช่ซอมบี้นะครับสรุปเป็นผีปั้มปั้มเป๋อเป๋อนะครับผีไม่สมประกอบพอตายไปแล้วก็เลยวิกลจริต อืมนอกเรื่องแล้วกูไม่นอกเรื่องนี่หว่าก็ยังอยู่ในซอมบี้อยู่นี่หว่า ก็เลยกินเนื้อคนนะครับอืมอ่ะต่อรุ่งเช้าที่โคตรสดใสถ้าเป็นซอมบี้ที่วิ่งเร็วแบบใน World War Z บอกได้เลยครับว่ามีแต่ตายกับตายหวังพึ่งรัฐบาลไม่ได้หรอกครับเผลอๆรัฐบาลโดนกัดกลายเป็นซอมบี้ก่อนเพื่อน <laughs> เพราะมีแต่คนแก่ๆทั้งนั้น เบาได้เบาเบาได้เบา <laughs> แดกเลือดแดกเนื้อแดกทุกอย่างยัน ยันอะไรวะเนี่ย ยันซอมบี้อะ ซอมบี้น่าจะโดนแดดประเทศไทยเผาตายมีคนคิดแบบนี้อีกแล้วนี่ครับเอาซอมบี้ไปปล่อยทำเนียบ <laughs> เบาได้เบา <laughs> เบาได้เบา บุรีรัมย์รอดครับเพราะ เอ่อเพราะเนวินไม่ฟังรัฐบาลกลางสั่งปิดจังหวัดเองเลยอืม อย่างห้าโดยเฉพาะน้ำโดยเฉพาะน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เกิดจากมนุษย์กินหมาอืมพาซูโรสินะอ่าฮะผมไม่ได้ดูเลยฮะช่วงนี้ ความคิดของผมกูจะฆ่าซอมบี้ให้หมดอืมเอาจริงๆมัน เคยมีกระแสที่ว่า ยังไงอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดมีซอมบี้จริงๆพวกเกมเมอร์บอกว่า จะไปฆ่าซอมบี้นะครับแล้วเสียงมันก็แตกเป็นสองฝ่ายอีกฝ่ายนึงก็บอกว่ามึงจับแต่คีย์บอร์ดมึงยิงปืนเป็นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น อีกฝ่ายนึงก็บอกว่าเออก็เล่นเกมเยอะก็อาจจะจัดการกับซอมบี้ได้ แล้วก็ไฟกันแล้วก็บอกกันเฉยเลยนะครับ อืมจะว่าไป ผมก็เคยยิงปืนนะ ถ้าเป็น เอ่อ <laughs> what the fuck พวกเราจะตายโดยที่รัฐบาลไม่เหลียวแลบุคคลสำคัญจะรอด ตำลึงอนุทินส่งแพทย์ไปไล่งับซอมบี้ อ่ะอันนี้คือเรื่องสมมุตินะครับเรื่องสมมุติและมันเป็นหนังนะโอเคนะ <laughs> โรงเรียนน่าจะมีคนติดเชื้อเยอะนะครับเพราะครูน่าจะหนีกันหมดทิ้งเด็กๆไว้ อืม ทำไมน้องๆมองโลกในแง่ร้ายจังวะเนี่ย น่าเที่ยวมากขึ้นตื่นเต้นดีหาที่ไหนได้หนีตายซอมบี้ในชีวิตจริง อ่ามาอีกคนแล้วนะครับที่บอกว่าน่าจะโดนแดดเผาตาย ท่านผู้ชมล่ะคิดยังไงเนี่ยครับ ถ้ามีซอมบี้ในบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะ มาลองคิดกันเล่นๆว่าผมจะทำยังไงนะครับ อืมบ้านผมมีกำแพงแล้วอันดับแรกก็ต้องวางบาริเคดนะครับ วางแบบว่าลวดนงลวดหนามอะไรให้อ้อมๆบ้านไว้ก่อน ข้างหลังก็มีนาข้าวนะครับ แล้วก็ต้องวางบาริเคดอีก อืมยาวนะครับถ้าจะให้คิด ถ้าจะให้มานั่งคิดแล้วเล่าเนี่ยโอเคท่านผู้ชมเรามีแผนยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอใหม่พาหน้าบาย สวัสดีครับเย้ มันก็น่าคิดดีนะ ซอมบี้บุกนั่นหรือ